ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ที่ให้ความสนใจ งานหัตถกรรม ถักเฝือกไม้ไผ่ ลอบดักปลา เครื่องมือจับสัตว์น้ำโบราณของไทยเรา และนี่ก็คือความชาญฉลาดของบรรพบุรุษที่คิดทำเครื่องมือเพื่อหาอยู่หากินพอเพียง งานแต่ละชิ้นกว่าจะเสร็จต้องใช้เวลาและความอดทนสูงมาก ต้องนั่งเหลาไม้ไผ่แต่ละซี่ทั้งเล็กทั้งใหญ่และนำไปรมควันกันมอด ก่อนจะถักประกอบขึ้นมาเป็นเฝือกหรือเป็นลอบดักปลา ลูกค้าหลายท่านบอกว่างานแบบนี้หายากแล้ว ไม่ค่อยมีคนรุ่นใหม่สืบทอด เพราะต้องใช้ฝีมือและใจรักจริงๆ งานทุกชิ้นทำด้วยมือจากช่างร้านไม้มั่งมี ช่างในท้องถิ่นอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ไม่ว่าจะซื้อไปสะสมไปใช้งานจริง หรือจะใช้ล้อมสัตว์เลี้ยงไว้ในบ่อ งานนี้คือภูมิปัญญาที่มีคุณค่าและควรเก็บรักษาไว้ เพราะนี่คือเสน่ห์ของงานไม้ไผ่ที่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือหาปลา แต่เป็นเรื่องราววิถีชีวิตที่ผูกพันกับครอบครัวและชุมชนไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งเราร้านไม้มั่งมี ช่างในชุมชนจะสืบทอดภูมิปัญญานี้ต่อไปค่ะ